ที่วัดป่าเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านพอสมควร โดยวัดแห่งนี้นอกจากจะมีเจ้าอาวาสอย่างหลวงตาพงพร้อมคณะสงฆ์ไม่กี่รูปละแวกวัดป่าแห่งนี้ยังติดกับสำนักของคุณแม่ชีเมาที่ตั้งอยู่ใกล้กับวัดป่าเพื่อช่วยสอดส่องดูแลช่วยงานต่างๆของวัดและจัดกิจกรรมสำหรับผู้เข้ามาปฏิบัติธรรมรวมถึงจัดตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้อีกด้วย
แม่พองแล้วแม่เยาเล่า เห็นหายไปตั้งแต่ตอนกวาดลานวัดเมื่อครู่แล้ว เอไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่เห็นท่าทางรีบร้อนออกไปข้างนอกไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน
ระหว่างที่สองแม่ชีกำลังเดินจงกรมเป็นกิจวัตรหลังทำความสะอาดบริเวณวัดนั้นเอง แม่ชีทั้งสองก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของหวานเด็กสาวที่อยู่ในอุปการะของมูลนิธิสำนักชีของคุณแม่เมากำลังถูกแม่ชีเยาทำโทษด้วยการหวดก้านมะยมเข้าที่ก้นเต็มแรง
แม่บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าไม่ให้ออกไปคบค้าสมาคมกับพวกติดยามันจะพาลูกเสียผู้เสียคนในเมื่อไม่รู้จักจำ แม่คงต้องทำโทษแทนคุณแม่เมาแล้วล่ะ หนูเจ็บนะคะคุณแม่เยา อะไรกัน มีอะไรก็พูดกันดีๆก็ได้แม่เยา ไม่ต้องเถียงกันแม่เยาตามฉันมาแม่พองฉันฝากทายาให้หวานมันด้วยนะ ค่ะคุณแม่ โอ๊ยเจ็บนะคะคุณแม่พองจริงๆเดี๋ยวหนูทำเองก็ได้นะคะคุณแม่ผ่องไปเตรียมทำวัดเย็นเถอะค่ะ ไม่เป็นไรลูกแม่อยากช่วยทายาให้ลำพังเจ็บตัวก็แย่พอแล้วแม่ไม่อยากให้หนูต้องเจ็บช้ำน้ำใจอีก ยิ่งถ้ารู้ว่า รู้ว่าอะไรเหรอคะคุณแม่พอง ไม่มีอะไรหรอก แม่ไม่อยากให้หนูเก็บไปคิดมาก เล่าให้หนูฟังเถอะค่ะ หนูไม่เก็บไปคิดมากหรอกค่ะ
แม่ชีผ่องทำสีหน้าเหมือนกับลังเลอยู่นานแต่สุดท้ายก็เล่าความจริงให้หวานฟังว่าแม่ชีเหยาได้พูดคุยปรึกษากับคุณแม่ชีเมาเรื่องที่จะให้หวานเข้าไปเรียนที่โรงเรียนในกรุงเทพโดยมีเศรษฐีใจบุญคอยส่งเสียให้หวานเรียนจบชั้นมัธยมปลายเพื่อตัดปัญหาเรื่องที่หวานจะไปคบหากับไอ้ก่อเด็กหนุ่มในละแวกเดียวกับวัดที่ติดเหล้าเมายาด้วยกลัวว่าสักวันหนึ่งหวานจะหลงผิดจนกู่ไม่กลับ
แม่ยอมไม่เคยหวังดีกับหนูจริงๆใช่ไหมคะคุณแม่พอง ถึงได้ไล่ให้หนูไปเรียนกรุงเทพแบบนี้ แม่ก็ไม่อยากพูดหรอกนะแต่ได้ยินแม่เยาเขาพูดว่าหากเลือกได้ก็คงไม่อยากยุ่งกับหนูอีกเพราะแค่นี้ก็ผิดวิสัยชีพอแล้ว ฮะ ไม่อยากยุ่งแล้ว ทำไมไม่ปล่อยให้หนูไปสักทีแถมยังบังคับอีกคอยดูนะคะต่อไปนี้หนูจะไม่ยอมให้คุณแม่ยอมมาบงการชีวิตหนูอีก
แม่ชีผ่องที่ถึงแม้ภายนอกจากนุ่งขาวห่มขาวหน้าเลื่อมใสประพฤติตนเป็นพรหมจรรย์ให้อยู่ในศีลธรรม แต่เพราะความปากร้ายใช้วาจาส่อเสียดโน้มน้าวให้ใครหลายคนหันไปเจอทางที่ผิดซึ่งติดตัวมาตั้งแต่ก่อนบวช ทว่าสิ่งที่ถือนั้นกลับไม่ได้ช่วยให้แม่ชีผ่องงดใช้ลมปากเป็นเครื่องมือหากินหรือพูดจาส่อเสียดแม้แต่น้อย
มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย แต่ยิ่งใส่มากก็จะยิ่งสร้างสมบุญมาก เกิดชาติหน้าจะได้มีรูปโฉมงดงามเหมือนกับนางฟ้ายังไงล่ะ อุ้ยอนุโมสาธุนะคะ คุณแม่ชี
ต่อให้โยมทั้งหลายจะถวายปัจจัยจำนวนมากแค่ไหน แต่ว่าถ้าหากไม่ทำบุญสร้างกุศลแล้วก็
ขณะนั้นเองหลวงพี่พุธพระหนุ่มที่อยู่ในวัดป่าใกล้สำนักชีแม่เมาที่บวชมาได้3 พรรษา ซึ่งเพิ่งกลับมาจากเยี่ยมโยมแม่ที่ป่วยหนักก็เดินเข้ามาเตือนชาวบ้านที่กำลังถวายปัจจัยใส่บาตรของแม่ชีผ่องอย่างเลื่อมใสศรัทธา โดยหารู้ไม่ว่าเงินที่แม่ชีผ่องจงใจเลี่ยไหลความจริงแล้วมันจะไปซุกอยู่ในหีบกำปั่นห้องพักของแม่ชีผ่องเองต่างหาก
หลวงพี่พุทธเจ้าคะ ดิฉันเพียงแค่กำลังขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนำปัจจัยไปช่วยเหลือวัดเท่านั้นเจ้าค่ะ
การถวายปัจจัยต่อวัดนั้นเป็นเรื่องที่ชอบแล้วลาโยมชี หากแต่ว่าอาตมาอยากจะขอเตือน
หลายวันต่อมาขณะที่แม่ชีผ่องได้รับมอบหมายจากแม่ชีเมาให้มาพูดคุยกับเจ้าอาวาสเรื่องจัดงานปฏิบัติธรรมประจำปีนั่นเอง สายตาของแม่ชีผ่องก็เห็นหลวงพี่พุธกำลังสนทนากับสีกาสาวสวยวัยประมาณ 17-18 ก่อนที่ความคิดชั่วร้ายจะเข้ามาในหัวของแม่ชีผ่องขึ้นมา
น้อยทำตัวน่าเลื่อมใสศรัทธา ที่แท้ก็แอบกกสีกาเหมือนกันละวะ
เอาละ เรื่องนั้นอาตมาจะจัดการเอง ขอบใจโยมชีผ่องมากเลยนะ ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้อาตมาฟัง
ด้วยความที่เจ็บใจที่ถูกหลวงพี่พุธหักหน้าอยู่แล้วในคราวนั้นทำให้แม่ชีผ่องรีบกล่าวถึงเรื่องที่พบกับหลวงพี่พุธให้ฟัง อีกทั้งยังใส่สีตีไข่เพิ่มว่าเห็นหลวงพี่พุธจับมือถือแขนโอบกอดสีกาทั้งที่ไม่เป็นความจริง ช่วงเย็นในขณะเดียวกันก็เกิดเรื่องที่น่าสลดขึ้นเมื่อหวานที่ยังคงไม่เข้าใจความหวังดีของแม่ยาวนั้นได้นัดให้ก่อมารับเธอแต่เมื่อมีคนไปแจ้งให้แม่ชีเมากับแม่ชีเยาทราบ แม่ชีเยาก็รีบตามหาหวานที่นั่งซ้อนท้ายไอ้ก่อหนีไปจนทันทว่าโชคร้ายเกิดประสบอุบัติเหตุถูกรถบรรทุกทับเสียชีวิตคาที่ท่ามกลางความโศกเศร้าของคุณแม่ชีเมาและแม่ชีในคณะ งานศพของแม่ชีเยาถูกจัดขึ้นที่วัดป่าโดยได้รับการอุปเคราะห์ช่วยเหลือจากหลวงตาพงและพระสงฆ์รูปอื่นเป็นธุระจัดการสวดศพให้โดยจัดงานสวดเพียง3 วันหวานเสียใจมากเอาแต่โทษตัวเองไม่หยุด เธอเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าแม่ชีเยาเป็นคนที่รักเธอมากที่สุดมาตั้งแต่จำความได้เลี้ยงดูเธอราวกับลูกในไส้ทั้งที่ไม่ใช่กิจของแม่ชีด้วยซ้ำ และที่ทำโทษในตอนนั้นก็เพียงแค่ปรารถนาดีกับเธออย่างจริงใจ
เป็นความผิดของหนูแท้ๆ หนูทำให้แม่ชีเยาต้องตาย คนที่ควรตายควรเป็นหนูมากกว่า
หยุดปล่อยใจให้เป็นทุกข์เสียเถิดโยมหวาน เป็นกรรมเก่าของโยมชีเยาที่ติดมาแต่หนหลังนั่นแหละ จึงทำให้ต้องมีอายุขัยที่สั้นลงในชาตินี้
เจ้าค่ะหลวงพ่อ เอ๊น่าแปลกใจจัง ทำไมหลวงพี่พุทธถึงไม่ได้มาร่วมสวดศพของแม่เยาล่ะเจ้าคะ
อาตมาให้โยมพุทธลาสิกขาไปแล้วนะ เอาใกล้เวลาแล้ว เตรียมสวดพิธีศพเถอะ
ด้านของแม่ชีผ่องที่ไม่รู้ซึ้งถึงความผิดที่เกิดจากตัวเองก็กลับไม่ได้ทุกข์ร้อนแม้แต่น้อย หนำซ้ำยังแอบปลีกตัวมาทานข้าวต้มในโรงครัวที่ตนเองทำทิ้งเอาไว้อย่างไม่รู้สึกรู้สาแต่ในขณะที่แม่ชีผ่องกำลังแอบตักข้าวต้มนั้นเองไอ้ดำหมาวัดที่อยู่ในวัดป่าก็เข้ามาเห่าแม่ชีผ่องไม่ยอมหยุด
ไอ้ดำ ไอ้บ้าป้า ไปให้พ้นเลยนะ จะเห่าหาพระแสงอะไร ไป
ทว่าในจังหวะที่แม่ชีผ่องกำลังจะหยิบไม้หน้าสามที่อยู่ใกล้ตัวไล่หมาวัดนั่นเองด้วยความไม่รู้ตัวว่าตอนนี้สบายขาวของนางชีเกี่ยวติดกับหูหิ้วหม้อข้าวต้มที่เริ่มขึ้นสนิม จึงทำให้ทันทีที่แม่ชีผ่องขยับตัวเต็มแรงสบายก็ดึงตัวให้แม่ชีผ่องเซเสียหลักล้มปัดข้าวของแถวนั้นก็จัดกระจาย รวมถึงหม้อข้าวต้มหม้อใหญ่ที่ใช้เลี้ยงแขกในงานก็ได้หกราดไปทั่วร่างกายของแม่ชีผ่องความร้อนระอุของข้าวต้มนั้นลวกไปตามใบหน้ากับลำตัวจนแม่ชีผ่องกรีดร้องออกมาอย่างทรมานทุรนทุรายจนใกล้หมดลมหายใจ และแล้วความสยองขวัญก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อร่างของแม่ชีผ่องที่ตอนนี้ตัวบวมแดงเพราะถูกความร้อนจัดของข้าวต้มตามใบหน้าก็เกิดเป็นเส้นเลือดปูดขึ้นมาหลายเส้นก่อนที่เส้นเลือดปูดเหล่านั้นจะกลายเป็นหนอนสีดำส่งกลิ่นเหม็นหลายตัว จาก10ค่อยๆกลายเป็นหนอนนับร้อยขยับมารวมตัวกันอยู่ในปากของแม่ชีผ่องเป็นจุดเดียว
อย่าคิดว่าตัวเองถือศีลและจะรอดพ้นจากบาปเวรไปได้ จงชดใช้กรรมที่เกิดจากวาจาส่อเสียดของเจ้าซะ
ทว่ากว่าเสียงกรีดร้องเจ็บปวดของแม่ชีผ่องจะส่งไปถึงคนที่อยู่ในศาลาปรากฏว่าในวันนั้นเองก็ไม่มีใครได้พบกับศพของแม่ชีผ่องอีกเลย1 เดือนผ่านไปเมื่อหวานเรียนจบมัธยม3เธอก็เตรียมเดินทางเข้ากรุงเทพโดยได้รับการอุปการะจากคนใจบุญคนหนึ่งและในช่วงคืนสุดท้ายก่อนเดินทางเข้ากรุงเทพแม่ชีเมาก็ได้พาหวานมากรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่ชีเหยารวมถึงเจ้ากรรมนายเวร
ถึงแม่เยาและวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ผูกเวรสร้างกรรมกันมา ขอให้ได้รับผลบุญที่อุทิศมาให้ด้วยเถิด แม่เยาขา หนูมาลาครั้งสุดท้ายแล้ว ต่อไปหนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีให้แม่เยาภูมิใจนะคะ คิดได้อย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะหวานเอ้ย ไปไปเดี๋ยวต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดไปท่ารถเข้ากรุงเทพอีก เอ๊ะคุณแม่เมาได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหมคะ กลิ่นมันเหม็นเหมือนศพยังไงไม่รู้
ทันใดนั้นเองก็เกิดมีมือยืดยาวเข้ามาตวัดตัวของหวานจนลอยเหนือผืนดิน เด็กสาวเบิกตาโพงเมื่อเห็นเจ้าของมือของตัวประหลาดที่จับตัวเธอไว้ซึ่งมันคือรูปร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาลของปูติมุขเปรตที่มีผิวพรรณมีสีทองผุดผ่องทั้งตัวแต่กลับมีหนอนนับร้อยกัดกินริมฝีปากจนได้รับความทรมานหากจะเหลือเพียงอย่างเดียวที่จะทำให้แม่ชีเมาจำได้ก็คงจะเป็นเครื่องนุ่งขาวห่มขาวของนางชีของแม่ชีผ่องที่แม้จะขาดวิ่นไปก็ตาม
คุณแม่เมาช่วยหนูด้วย แม่พองนั่นเธอเองเหรอ ปล่อยนางหวานมันเถอะนะ
ฉันหิว ฉันไม่ได้กินใครมาหลายวันแล้ว เลือดสาวของแกคงจะหวานฉ่ำอร่อยนะ
ขณะที่หวานกำลังจะถูกเปรตผ่องกินด้วยความหิวโหยทันใดนั้นเองก็มีคมเล็บอย่างเสือเข้ามาตวัดผิวหนังของเปรตผ่องไว้ได้ทันจนเปรตผ่องกรีดร้องด้วยความเจ็บเกลียวโกรธยามที่เห็นอาหารในกำมือถูกฉกยิงแย่งไป และนั่นก็ไม่เท่ากับการที่เห็นผิวหนังเป็นสีทองของตัวเองมีบาดแผลหึ่งขาวเลือด แต่ก่อนที่ร่างของหวานจะล่วงกระแทกกับผืนดินนั่นเองทันอีกหนึ่งสมาชิกทีมไตรเทพก็รับตัวเด็กสาวไว้ได้ทัน ในครั้งนี้ทีมไตรเทพได้รับการติดต่อจากเจ้าอาวาสกับพุทธอดีตหลวงพี่แห่งวัดป่าให้มาปราบเปรตแม่ชีผ่องที่กำลังจะเริ่มก่อบาปกรรมซ้ำอีกครั้ง
หยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้วโยมชีพอง มันยิ่งทำให้โยมทรมานมากขึ้น และไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะ เชื่อที่หลวงตาท่านกล่าวมาเถอะครับ สิ่งที่คุณแม่ชีเคยทำกรรมไว้กับผม ผมอโหสิกรรมให้แล้ว
<laughs> ก่อนจะอโหสิกรรมให้ฉันนะดูตัวเองก่อนไหม ว่าที่ต้องสึกไปนะเพราะไปยุ่งกับสีกา
ทันทีที่เปรตนางชีกำลังจะแผงฤทธิ์ด้วยการเอื้อมกำปั้นจะทุบร่างของพุทธนั่นเองก็เกิดเสียงบทสวดภาวนาของโอ ทำให้เปรตแม่ชีผ่องเห็นถึงความผิดแต่หนหลังของตัวเอง
หยุดก่อนเปรตแม่ชี จงนิ่งงันเพื่อระลึกถึงบาปกรรม ที่ได้ก่อด้วยวาจาของตัวเองเถิด
แล้วภาพสมัยก่อนที่จะตายก็เข้ามาในภวังค์ของเปรตผ่องที่แม้จะบวชชีสำรวมตนให้อยู่ในศีลแต่กลับมีวาจาส่อเสียดสร้างความร้าวฉานยุแยงให้หวานกับแม่ชีเยาผิดใจกันจนแม่ชีเยาประสบเหตุถึงแก่ชีวิตทั้งยังปิ้นปล้อนใช้วาจาหวานล้อมหลอกลวงชาวบ้านให้บริจาคเงินเพื่อนำไปใช้ส่วนตัว และยังกล่าวความเท็จใส่ร้ายหลวงพี่พุธพยายามทำให้เจ้าอาวาสนั้นเข้าใจผิดทางที่ความจริงแล้วหญิงชาวบ้านวันนั้นก็คือแก้วน้องสาวของหลวงพี่พุธที่มาบอกข่าวเรื่องอาการป่วยของโยมแม่ แต่ที่หลวงตาให้หลวงพี่พุธลาสิกขาก่อนกำหนดนั้นก็เพื่อให้กลับไปรักษาโยมแม่ให้อาการดีขึ้นก่อนและเพื่อไม่ให้ถูกผู้อื่นเข้าใจผิดเหมือนกับที่แม่ชีผ่องเห็นมานั่นเอง แววตาของเปรตผ่องเหมือนจะวูบไหวคล้ายจะสำนึกกับบาปที่ตัวเองเป็นคนก่อแต่แล้วความชั่วร้ายที่อยู่ในเสี้ยวลึกของจิตใจกลับทำให้เปรตผ่องไม่ยอมอ่อนข้อยอมรับความผิดของตัวเอง และต่อต้านด้วยการแผดเสียงไปทั่วบริเวณวัดจนหนอนที่ไต่โยเยะตามริมฝีปากนับร้อยถูกบ้วนไปที่ฝั่งของศัตรู แต่ทันก็เลือกแอปอาคมดิจิตอลสร้างเกาะคุมกำบังทุกคนเอาไว้ได้
กำบังทุกคนไปแล้วนะเจ้าทัน งั้นรอบนี้ฉันขอลุยเดี่ยวบ้างกันแล้วกัน จีโน่จุดอ่อนของเปรตแม่ชีน่ะอยู่ตรงท้ายทอยระวังตัวด้วยอย่าให้เสือสมิงราตรียึดร่างนายได้ ฮะรู้แล้วล่ะนะ
จากนั้นร่างของจีโน่ก็กระโจนพุ่งเข้าไปหาร่างของเปรตจนร่างสูงใหญ่เท่าต้นตาลของเปรตแม่ชีนั้นเซล้มทับต้นไม้ในวัดละเนระนาดเปรตแม่ชีที่พลาดท่าเสียทีจนเจ็บระบมก็โกรธทำท่าจะตวัดตัวของจีโน่เพื่อกินให้หายแค้นแต่ด้วยความไวกว่าของจีโน่ในที่สุดจีโน่ก็หลบเลี่ยงมือที่พยายามปัดป่ายจับตัวเขาไปยังด้านหลังท้ายทอยของเปรตแม่ชีได้สำเร็จ จากนั้นจีโน่ก็ได้หยิบเขี้ยวเสือสมิงลาตีที่ตนเองเคยล้มได้เมื่อครั้งลองวิชาจับเสือสมิงครั้งแรกซึ่งเขี้ยวเสือสมิงในมือนั้นเป็นเสมือนขุมทรัพย์อาคมที่เสือสมิงลาตีเก็บเอาไว้และจีโน่ต้องคอยลงอาคมกำกับทุกๆ7วันตามที่พ่อครูกำชับไม่ให้ขาด เพื่อไม่ให้อาคมแรงกล้าเหล่านั้นรวมถึงดวงจิตของเสือสมิงลาตีย้อนกลับเข้าตัว ผลจากการที่จีโน่ไล่อาคมจากบทสวดตำราจับเสือสมิงบทที่ 13 ของพ่อครูเอกทำให้เปรตแม่ชีกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดจากอาคมราวกับถูกคมเขี้ยวของเสือกัดกินทั่วทั้งล่าง ก่อนที่จีโน่จะยอมให้เสือสมิงราตรีออกมาซ้อนทับกับร่างของตัวเองชั่วคราวเพื่อกัดกินเนื้อหนังของเปรตแม่ชีเป็นการแลกเปลี่ยน จนในที่สุดเปรตแม่ชีผ่องก็สิ้นฤทธิ์เกินกว่าจะทำร้ายใคร
ตอนนี้แหละเจ้าทัน รู้แล้วล่ะ
และวิญญาณของเปรตแม่ชีผ่องที่สิ้นฤทธิ์ไปแล้วก็ถูกโอไล่อาคมสะกดให้ลอยเข้ามาอยู่ในกล่องอาคมดิจิทัลของทันและไล่อาคมกำกับเพื่อการล่วงหน้าหากวันไหนที่เปรตแม่ชีสำนึกในบาปของตัวเองได้จริงก็จะถูกปลดปล่อยพร้อมกับเปรตตนอื่นเพื่อไปเกิดใหม่ชดใช้กรรมต่อไป ด้วยผลจากอาคมของพ่อครูเอคอยคุ้มครองทำให้จีโน่ฟื้นตัวไวกว่าที่ผ่านมาแม้จะรู้สึกปวดหัวเล็กน้อยจากการที่ต้องต่อสู้ไปด้วยและใช้อาคมกำกับเสือสมิงลาตีไม่ให้ยึดร่างไปด้วยก็ตาม
โอ้โหเว้ย วันนี้ไอจีโน่มันเท่จริงว่ะ ก็บอกแล้วไงว่าจีโน่คนนี้น่ะไม่ใช่กระสอบทรายของทีมไตรเทพหรอกที่ผ่านมาฉันก็แค่ยอมแกล้งเฉยๆให้พวกนายโชว์เท่บ้างเท่านั้นแหละนะ แต่ยังไงวันนี้ฉันกับทันก็ต้องขอบคุณนายอยู่ดีนั่นแหละขอบคุณนายมากเลยนะจีโน่ เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นพาไปเที่ยวข้าวสารตอนกลับกรุงเทพแทนได้ไหมล่ะ อ้ายนายนี่มันจริงๆเลย อบายมุขบางอย่างนะก็ต้องเลี่ยงบ้างนะ
เป็นอีกครั้งที่ทีมไตรเทพสามารถปลดปล่อยเหล่าเปรตที่อยู่ในห้วงทุกขเวทนาจากบาปกรรมได้ และแน่นอนว่าภารกิจของพวกเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้ตราบใดที่มนุษย์ยังสร้างบาปจนต้องพาตัวเองไปบังเกิดเป็นเปรต พวกเขาจึงมีหน้าที่ยับยั้งเพื่อให้เปรตเหล่านั้นสำนึกและปลดปล่อยให้ไปเกิดหรือชดใช้กรรมต่อไป ปูติมุขเปรตเมื่อยามมีชีวิตนั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมใต้ร่มศาสนา กายสำรวมน่าเลื่อมใส แต่กลับมีวาจาส่อเสียดชั่วช้าทำให้คนเข้าใจผิดแตกแยกหรือมีผลทำให้คนที่ได้รับผลกระทบถึงแก่ชีวิตด้วยวาจาของตัวเอง เมื่อตายไปจึงมีผิวพรรณเป็นสีทองตามที่เคยได้ปฏิบัติตนอยู่ในศีลอยู่บ้างทว่าในปากกลับเต็มไปด้วยหนอนชอนชัยส่งกลิ่นเหม็นเน่าเฟะเหมือนศพ สมกับที่เมื่อยามมีชีวิตได้ใช้ปากของตัวเองส่อเสียดพูดให้ร้ายกับคนอื่นเช่นกัน